เทียบยิงลัดนู่นด้วย
พุทขาไปนะพุทขาไปนะ
กัดไก่แก่มาไหม
มาไอ้ปอยไปไหนไป
ว่า
พอวางไว้ไหนล่ะ
โอ้ ดึงออกไป ขยับ
เออ เรียบร้อย
โจโจ้
เอายังเห็นยังช็อต
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนกันมาเลย
เอาแห
ยักษ์ดู
ไปที่นี่
ตื่นคน
ไปได้
ไปบ้าง
ไปเร็ว
หัวมัดแรงเดี๋ยวกินน้ำก่อนปลายไปแรง
ไปไม่หอบอะไรนะเนี่ย
เอาเหก่อนเอาเห
ไม่หอบอะไร
กระโดดของ
โอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ
แล้วมันก็ไปเองมั้งไป ฮะ โอ้ตายเลยกู
โอ้ได้อีกคดีนึงละเอ้า
ดีสุนัขนะครับ ติดที่กระป๋องพลาสติกนะครับ ติดมาประมาณสามวันนะครับ พอดีทางเจ้าของสุนัขเพิ่งแจ้งมานะครับเราก็ได้ดำเนินการ มานำออกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ไม่ได้กินทั้งข้าวไม่ได้กินทั้งน้ำนะครับวันนี้เป็นวันที่สามนะครับสำหรับสุนัขตัวนี้นะครับ ก็ความซนของสุนัขนะครับ นี่พวกเราก็ อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> โอเคครับ